สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช ความคืบหน้าการสืบสวนสอบสวนคดีที่มีเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI และตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง ร่วมเข้าตรวจค้นบ้านพักอดีตกงสุลนาอูรูประจำประเทศไทยแล้วเรียกรับเงินจำนวนกว่า เก้า ล้านบาทเพื่อแลกกับการปล่อยตัวผู้ต้องสงสัยชาวจีนเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าเบื้องต้นพบว่านายเสกสิทธิ์ สวรรยาธิปัติผู้อำนวยการกองพัฒนาและสนับสนุนคดีพิเศษเป็นหน้าห้องอดีตอธิบดี DSI ซึ่งเป็นเพื่อนนักเรียนปริญญาโทร่วมรุ่นกับรองผู้บังคับการสปพ หนึ่งเก้าหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ประสานงานขอกำลังสนับสนุนเข้าตรวจค้นโดยระบุชื่อรองสารวัตรรายหนึ่งในปฏิบัติการครั้งนี้ด้วย จากนั้นรองผู้บังคับการสปพ หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้แจ้งเรื่องมายังรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจึงสั่งการด้วยวาจาให้ปฏิบัติการดังกล่าวสำหรับนายเสกสิทธิ์พนักงานสอบสวนเคยเรียกมาสอบปากคำสองครั้งแล้วให้การเป็นประโยชน์และอ้างว่าได้เรียนการเข้าตรวจค้นครั้งนี้ให้นายไตรฤทธิ์เตมหิวงศ์อดีตอธิบดี DSI รับทราบแล้วรวมทั้งภายในสัปดาห์นี้จะเรียกอดีตอธิบดี DSI มาสอบปากคำซึ่งได้มีการตั้งประเด็นสอบถามแล้วเพราะเป็นผู้ก่อตั้งชุดเฉพาะกิจดังกล่าวต้องเป็นผู้รับผิดชอบแต่ยังไม่พบหลักฐานเส้นทางการเงิน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าในสัปดาห์หน้าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเจ้าหน้าที่รัฐเพิ่มเติม สามถึงสี่ รายเนื่องจากพบว่าเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตรวจค้นคอนโดมิเนียมสถานที่พำนักของทูตนาอูรูประจำประเทศไทย ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กลุ่มเดียวกับที่เข้าค้นสถานกงสุลนาอูรู นอกจากนี้จะมีการสอบปากคำผู้ต้องหาชาวจีนและล่ามในเรือนจำเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับบ้านพักสถานทูตนาอูรูเบื้องต้นทราบว่าผู้ต้องหากลุ่มดังกล่าวประสงค์ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ชุดนี้แล้วส่วนเงินจำนวน เก้า ล้านบาทที่หายไปหลังเข้าตรวจค้นทราบว่าได้กระจายไปยังเจ้าหน้าที่ทั้ง สิบหก คนที่เกี่ยวข้องกับการเข้าตรวจค้นแต่ยังไม่ยอมให้การพนักงานสอบสวนได้มีการเก็บรวบรวมข้อมูลทางโทรศัพท์มือถือของเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมทุกรายไปตรวจสอบพบว่ามีคำให้การของผู้ต้องหาบางคนไม่ตรงกับข้อมูลในมือถือรวมทั้งก็จะต้องสอบสวนอดีตกงสุลนาอูรูที่เป็นผู้ร้องมาที่ DSI ด้วยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อย่างไรก่อนหน้านี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบอกถึงกรณีที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองเปิดโปงถึงพฤติกรรมของผู้ต้องหาในคดีตู้ห่าวหลังได้รับการประกันตัวชั่วคราวแต่กลับเดินหน้าคุกคามข่มขู่พยานให้เกิดความกลัวว่าขณะนี้ต้องรอพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าทราบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวมากน้อยเพียงใดและจะมีการกำชับอย่างไร ทั้งนี้หากพบว่าบุคคลที่ได้รับการประกันตัวชั่วคราวมีพฤติกรรมข่มขู่คุกคามพยานในคดีจริงพนักงานสอบสวนก็จะต้องพิจารณาการกระทำเหล่านั้นเพื่อตรวจสอบว่ามีการข่มขู่ในลักษณะใดและการกระทำดังกล่าวนั้นทำให้เกิดความเสียหายต่อรูปคดีมากน้อยเพียงใดจากนั้นพนักงานสอบสวนจะสามารถขออำนาจศาลเพื่อร้องขอให้มีการเพิกถอนการประกันตัวชั่วคราวของผู้ต้องหาได้และทางราชทัณฑ์ก็จะได้ควบคุมตัวกลับเข้าเรือนจำ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยังบอกถึงกรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวและตำรวจจราจรร่วมกันนำรถมาใช้เปิดทางเป็นขบวนเพื่ออำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวหญิงชาวจีนว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งให้มีการตรวจสอบจนพบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจรายใดและจากกองใดเกี่ยวข้องในเรื่องนี้บ้างเบื้องต้นเป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างไรก็ตามการนำเอารถส่วนตัวมาใช้เป็นรถหลวงมีความผิดแน่นอนส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวที่ได้มีการรับจ้างนั้นต้องไปตรวจสอบดูว่าเป็นการดำเนินการผ่านกระบวนการที่ถูกต้องหรือไม่ซึ่งในเรื่องนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายให้จเรตำรวจดำเนินการแล้ว ก่อนหน้านี้ อดีตหัวหน้าพรรครักประเทศไทยนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เดินทางมาที่ศาลอาญากรุงเทพใต้เพื่อติดตามการสอบคำให้การจำเลยกว่า ยี่สิบ คนในคดีของนายชัยณัฐ กรเชียนันท์หรือตู้ห่าว โดยระบุว่าหลังจากได้ติดตามคดีนี้มาอย่างต่อเนื่องวันนี้เป็นการนัดสอบคำให้การจำเลยตรวจพยานหลักฐานนัดแรกของศาลศาลก็จะสอบถามจำเลยทุกคนว่าจะให้การรับสารภาพหรือปฏิเสธแต่เชื่อว่าทุกคนคงจะปฏิเสธสู้คดีเนื่องจากถูกดำเนินคดีในอัตราโทษสูงรวมเก้าข้อหาขณะเดียวกันได้แจ้งไปยังพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่ามีพยานสำคัญสองคนในต่างจังหวัดถูกข่มขู่ให้ถอนตัวจากการเป็นพยาน โดยมีบุคคลต้องสงสัย สามถึงสี่ คนขับรถมาวนเวียนบริเวณหน้าบ้านพร้อมทั้งส่งข้อความมาข่มขู่จึงทำให้ตกใจกลัวซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้นำกำลังขึ้นเครื่องบินไปตรวจสอบด่วนในเรื่องดังกล่าวและใช้มาตรการคุ้มครองพยานไว้เรียบร้อยแล้วและจะเสนอให้พนักงานสอบสวนขอถอนประกันของพันตำรวจเอกหญิงที่เป็นจำเลยร่วมและได้ประกันตัวมาเพียงคนเดียวเนื่องจากถูกดำเนินคดีเพียงข้อหาร่วมกันฟอกเงินซึ่งคณะทำงานก็เตรียมแจ้งข้อหาองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติและมีพฤติกรรมข่มขู่พยานซึ่งสามารถขอให้ศาลเพิกถอนประกันได้ที่ผ่านมานายตู้ห่าวยังมีพฤติกรรมข่มขู่พยานอีกหลายคนมีอิทธิพลและมีความพยายามทำลายหลักฐานด้วยวิธีการใต้ดินแต่ก็เชื่อมั่นว่ากระบวนการยุติธรรมจะสามารถลงโทษกลุ่มขบวนการเหล่านี้ได้ส่วนกรณีที่นักท่องเที่ยวหญิงชาวจีนที่ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วนำไปโพสต์ว่าสามารถจ้างตำรวจไทยขับรถนำขบวนไปที่พัทยาจังหวัดชลบุรีได้โดยมีการอำนวยความสะดวกตั้งแต่ลงจากเครื่องบินรับกระเป๋าสัมภาระและไม่ต้องผ่านการตรวจคนเข้าเมืองนั้นนายชูวิทย์เชื่อว่าเป็นกลุ่มขบวนการทุนจีนสีเทาเหมือนกันและมีมานานแล้วแต่เพิ่งมีคนถ่ายคลิปเผยแพร่ซึ่งก็ทำให้เสียภาพลักษณ์ของประเทศที่ทำให้ชาวต่างชาติเห็นว่าประเทศไทยมีเงินก็สามารถซื้อได้เช่นเดียวกับก่อนหน้านี้ที่มีคลิปของนายตู้ห่าวพูดในลักษณะเดียวกัน โดยก่อนหน้านี้ที่มีคนจีนเข้ามาเกี่ยวข้องในไทยจำนวนมากก็เคยมีการจ่ายเงินคนละห้าร้อยบาทเพื่อแลกกับการที่ไม่ต้องผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองในการทำวีซ่า on arrival นายชูวิทย์กล่าวหลังจากลงมาจากห้องพิจารณาคดีเพื่อร่วมสังเกตการนานกว่าสองชั่วโมงว่าได้ขึ้นไปสังเกตการบริเวณหน้าห้องพิจารณาคดีที่หนึ่งศูนย์สามพบว่ามีการคุ้มกันจากเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์อย่างเข้มแข็ง ศาลมีการนัดผู้ต้องหาทั้งหญิงและชายมากกว่า ยี่สิบ คน บรรยากาศภายในห้องพิจารณาคดีค่อนข้างวุ่นวาย นอกจากผู้ต้องหาแล้วยังมีทนาย มีญาติ มีล่ามแปลภาษามารวมตัวกันจำนวนมาก ตนในฐานะพยานจึงได้แต่เฝ้าสังเกตการอยู่ด้านนอก ประกอบกับมีอัยการกำชับตนมาว่าไม่ให้พูดอะไรมาก เนื่องจากตนเป็นพยาน ตนคิดว่าคดีนี้เป็นการต่อสู้กันระหว่างความถูกต้องและผู้กระทำความผิด ที่เป็นชาวต่างชาติมาอาศัยแผ่นดินไทยกระทำความผิด ดังนั้นจะเป็นบทพิสูจน์ว่ากฎหมายเราศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าคนไทยหรือชาวต่างชาติ ถ้าทำผิดก็จะบังคับใช้ได้ ซึ่งผู้ต้องหากลุ่มนี้มีประมาณ ยี่สิบ คน การต่อสู้คงใช้ระยะเวลานาน เนื่องจากต้องรวบรวมทั้งพยานหลักฐาน เอกสาร และมีการใช้ล่ามแปลภาษาอีกมากมาย ขณะที่วันนี้ตนก็มั่นใจว่าทางผบตรได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนยื่นคัดค้านการให้ประกันตัวผู้ต้องหาไปแล้ว จากนี้ก็อยู่ที่ศาลท่านจะเป็นผู้พิจารณา ตัวผมคงติดตามดูอยู่ห่างๆ เห็นตู้ห่าวและผู้ต้องหาคนอื่นๆเดินผ่านหน้าไป มีผู้ต้องหาหลายรายมองหน้าตนด้วยสายตาเครียดแค้น แต่ต้องนำเรียนว่าตนไม่กลัวไม่สะทกสะท้าน เพราะผ่านเรื่องราวทำนองนี้มาเยอะ ประกอบกับที่นี่เป็นแผ่นดินไทย แผ่นดินของตน จึงไม่มีความจำเป็นจะต้องไปกลัวอะไร